สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายแดงปลาสวรรค์นะครับ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ AMD ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยวิธีแบบบ้านๆของผมเนี่ย ขั้นแรกก็คือเนี่ยครับจัดสายไฟในเคสให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องได้ไม่ร้อน ซึ่ง AMD มันก็ไม่ร้อนแล้วครับ สมัยนี้ เนี่ยครับ อุณหภูมิในเคสก็ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ห้องไม่แอร์นะครับ เนี่ยครับ ต่อไปก็หาพวก driver หรือว่าโปรแกรมเสริมต่างๆนะครับ ตามเนี่ยครับเว็บผู้ผลิตก็คือเว็บ AMD แหละครับ เนี่ยหาโหลด driver กราฟิก chipset อะไรใหม่ๆ ให้เครื่องเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ต่อไปก็เนี่ยครับ เข้าตามเว็บที่พูดคุยเกี่ยวเรื่อง AMD อะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันว่า มีตัวไหนดีตัวไหนใหม่ แบบรถไถกำลังจะมาช่วงนี้ ก็เนี่ยครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน แล้วก็ทำเครื่องเราอัปเกรดเครื่องเราบ้าง เนี่ยครับ เล็กๆน้อยๆ หรือไม่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำอะไรนะครับ ก็ลองศึกษาเรื่อง overclock ดู ก็เนี่ยครับ ลองทำดูเล่นๆก็ได้ เนี่ยของผม เอ็กซ์ สี่หกสี่ศูนย์ ที่ทำไว้ครับ แรงได้โดยที่ไม่ไม่ต้องเสียเงินมากครับ แต่ก็ระวังกันหน่อยนะครับ พังมาก็ไม่ต้องเอาไปเคลมกันนะครับ เขาคงไม่รับ เนี่ยครับ หรือพวกเน็ตบุ๊ก พวกโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างจาก พี ซี อะครับ แต่ก็มีแบบเน็ตบุ๊กตัวนี้ครับ เป็น Fusion อี ห้าศูนย์ C C ห้าศูนย์ นะครับ ไม่ อี ห้าศูนย์ เราก็ลงโปรแกรมพวก Media Player Classic หรือว่า Splash Pro พวกนี้ครับ ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ดูหนังขึ้นทีวีได้ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ดูได้ลื่นๆเลย เน็ตบุ๊กเครื่องเล็กๆเนี่ยครับ แจ่มจริงครับของเขา ไม่ร้อนด้วย แบตก็อยู่ได้นาน เนี่ยครับ วันนี้สำหรับผมแดงปลาสวรรค์ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับ ผมเชื่อว่า AMD มันแรง <laughs> สวัสดีครับ